ไปดูเรื่องประหลาดมั่งครับ
ครับ
เเขาเรียกว่าญาติญาตินี่แตกตื่นกันทั้งวัดนะฮะ ตั้งศพสวดญาติตัวเองอยู่ดีๆนะฮะปรากฏว่าจู่ๆไฟไหม้โลงได้กันนะฮะ
โอ้โฮ
ยังไม่ได้เผานะครับ
ครับ
ไฟมาจากไหนฮะญาตินี่หนีแตกกระเจิงเลยครับ
นั่นนะครับ
เอ่อนี่ฮะ ชาวบ้านที่ตำบลทับสแกหมู่ห้านะอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขาก็ไปร่วมงานศพคุณยายคนหนึ่ง
ครับ
อยู่ในวัด วัดศาลาวัดทุ่งพุทธนะฮะอำเภอตำบลอ่างทองที่ทับสแกนั่นแหละเขาบอกว่าจู่ๆไฟลุกไหม้โลงฮะได้รับความเสียหายเลยฮะโอ้โห
ครับ
ทางเจ้าของโรงฮะเจ้าของโรงงานโรง โรงงานหีบศพเทพทองฮะนายโอภาสซิมฟ้าเนี่ยก็ไปตรวจสอบดูก็เลยรู้ว่าอ๋อบ้านนี้เนี่ยเขาเช่าโรงเย็น โรงที่เกิดเหตุไหม้เนี่ยเป็นโรงเย็นนะครับรักษารักษาสภาพศพนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อหรอกเขาเรียกว่าเหมือนเช่ามา
อา ครับ
ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีดอกไม้ประดับตกแต่งมี มีไฟกระพริบหน้าโรงเนี่ยนะครับนี่ฮะแล้วหน้าโรงก็แน่นอนครับมี
อาครับ
ดอกไม้แห้ง
อืม
นะครับพวงหลีดพวกนี้นะฮะวางประดับอยู่
ครับ โฟมนะครับ
โฟมพวกนี้ฮะระหว่างที่กำลังสวดอยู่นั่นเองครับไฟควันเนี่ยค่อยๆค่อยๆขโมงขโมงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไหม้โลงนะอย่างที่เห็นนะกลายเป็น
ครับ ครับ
กลายเป็นไหม้ดำไปเลย
โอ้โฮ
นี่ฮะหนักเลย
ครับ
นะครับทีนี้ บางส่วนที่ตั้งสติได้ก็นั่งในในวัด บางส่วนที่สติกระเจิงก็วิ่งหนีฮะเพราะว่าไม่รู้เกิดอะไรไง
<chuckles> ครับ อืม
เออแล้วคือคือคงไม่ได้กลัวอะไรของคุณยายหรอก
ครับ
แต่ว่ากลัวไฟมันจะไหม้
อืม
เออแล้วมันควันเยอะไง
ครับ
เออเขาก็จะหายใจไม่ออกนะวิ่งหนีออกไปแต่ที่บางส่วนที่อยู่ก็ช่วยดับไฟนะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ไปตรวจสอบไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่า เอ่อมันน่าจะเกิดจากไฟช็อต ไอ้ตรงที่ไฟประดับต่างๆไฟที่มาประดับต่างๆเนี่ยมันช็อตอยู่ข้างนอก
อืม ครับ เป็นไปได้ ครับ อืม
นะครับอ่าแล้วพอช็อตปุ๊บเนี่ย มันอยู่ติดกับพวกที่เป็นวัสดุไวไฟอะ
ครับ
นะครับของแห้งดอกไม้แห้งโฟมพลาสติกพวกนี้
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยไหม้ทีนี้มันไหม้ลุกลามกลายเป็นไหม้โลงไปเลย
นี่ยังดีไม่ไหม้ศาลานะครับเนี่ย
ใช่นะฮะอ้าวแต่ว่าทางญาติก็เลย
ครับ
หมุน หมุนโลงฮะเอาด้านที่ไม่ได้ไหม้ออกมานะครับไม่ได้ไหม้ออกมาแต่โลงยังทำงานได้อยู่นะโลงก็ยังเป็นโลงเย็นได้อยู่
อ๋อ ครับ อืม อ๋อครับๆ
เออเขาไหม้แต่เปลือก
อืม
ไหม้แต่ตัวครอบ
ครับ
นี่นี่ครับ เออก็ทางคุณโอภาสก็เตือนนะครับบอกว่าญาติญาติก็ ควรจะตรวจสอบก่อนนะจะเอาอะไรมาประดับนะฮะพวก
อืม
ไฟต่างๆไฟต่างๆอะไรอะสายไฟโคมไฟดวงเล็กๆพวกนี้กระพริบกระพริบเนี่ยนะตรวจสอบก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่นะว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้
เออ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับนี่